เจอกันใหม่ ขอบคุณสวัสดี ครับผม ถ้วยแห่งความสำเร็จ 1K 2K 3K การ challenge คลิปเร็วนั่น เวลาเขากับประมาณ บ่ประมาณแล้วครับเวลาเขาตั้งแต่3วินาทีถึง90วินาที นั่นเองครับ หลายท่านใจมันจะเป็นการคล้ายๆว่า เปิดค่าการมองเห็นเฮาโพสคลิปเร็วนั่นเอง นะครับแล้วก็จุดสำคัญที่เฮาต้องจะโพสคลิปเร็วก็คือตรง นะครับ อย่าลืมนะครับการที่เฮาโพสคลิป แต่ละครั้งนะครับเฮาต้องโพส ให้ถูกที่ถูกเวลานั่นเอง ครับมือการสั่งรายได้นะครับ 1K 2K 3K เลื่อนกันไปมันจะ มีคำว่าสร้างคลิปเร็วหรือว่า challenge คลิปคลิปสั้นเร็ว มาสร้างความเข้าใจในการ โพสว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวโพสภาพนิ่ง นั่นเองครับ ฟังสาระดีๆเองครับอันนี้พี่น้องเข้าใจนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆยังงงๆอยู่ครับ ครับคลิปนี้ก็คือจังจะพอดีกับ เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะโพสภาพนิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับภาพนิ่งนี่พี่น้องสังเกตมันจะมีช่องคุณคิดอะไรอยู่ ที่2จุดก็คือช่องคุณคิดอะไร ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่ๆน้องๆครับหลายท่านหลายคนครับยังสงสัยครับยังบ่ทัน เข้าใจใน ไป นำกันครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพราะว่าเป็น แนวทาง หรือว่าไปแบ่งปันเพื่อนหรือผู้ติดตามเฮาที่ยังบ่ทันโพสต์ภาพนิ่งกันหน้า Facebook หลักช่องคุณคิดอะไรอยู่ และบาดที่นี่ครับคลิปสั้นเร็วจุดได้แน่ก็คือ มันจะไม่อยู่หน้า Facebook หลักครับพี่น้องก็คือคนก็ยังเอาคลิปสั้นเร็วไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่พี่น้องเอาไหมนะครับให้คลิปสั้นเร็วก็คือลงที่ว่ามีคำว่าสร้างคลิปเร็วหรือว่า เร็วนั่นแหละครับคือจุดบางจุดครับ ที่จะเฮาจะไปโพสต์ คลิปนะครับว่า คลิปต่างๆเขาจะไปโพสต์อยู่จุด ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับมันจะมีคำว่าคลิปเร็วกับถ่ายทอดสด นั่นแหละครับพี่น้องกดสร้างอยู่เมืองคลิปเร็ว จุดที่3ครับก็คืออยู่เข้าไปตรง ถ้วยแห่งความสำเร็จ ถ้วยเครื่อง มันจะไปบ่ถูกทางอย่าลืมนะครับเร็วกับช่องคุณคิดอะไรอยู่ จะไปอยู่คนละที่หลังจากเข้าโพสต์ ไปแล้วครับจริงอยู่ครับอยู่ในโปรไฟล์เฮาอยู่น้ำกันแต่ว่า ไปปรากฏ ในช่องที่เขาแยกนิ่งเท่านั้นนะครับอยู่ข้างนอก ใน Facebook หลักแล้วก็หลังจากโพสต์แล้วบ่ต้องไปสั่งเป็น ให้ไลค์คลิปเร็ว นะครับเพราะว่าส่วนมากเฮาโพสต์ไปประมาณจัก3หรือ4ภาพนี่อย่างแต่ตีกรอบงามๆครับ ถ้าระบบ Facebook AI เขาจะบอกเลยบอกว่า เยี่ยมมากตอนนี้นั่นแหละครับพี่น้องกดสั่งเร็ว จุดที่2ก็คือ เข้าไปในโปรไฟล์ครับบัดนี้ อยู่ข้างล่าง ได้เข้าใจ ในการโพสต์ที่ถูกจุด ครับหลายท่านหลายคนก็ถามเข้ามานะครับ สิ่งแรกครับ การที่เราจะโพสต์คลิป จุดใดเป็นจุดใดแน่ถ้าพี่น้องโพสต์ ไฟล์เฮาอยู่นำกันแต่ว่า ไปปรากฏ ในช่องที่เขาแยก เวลาเขากับประมาณ บ่ประมาณแล้วครับเวลาเขาตั้งแต่3วินาทีถึง90วินาที นั่นเองครับ หลายทางมือการสั่งระใดนะครับ 1K 2K 3K เลื่อนกันไปมันจะ มีคำว่าสร้างคลิปเร็วหรือว่า challenge คลิปคลิปสั้นเร็วนี่ครับพี่น้องต้องโพสต์คลิปสั้นเร็วทุกมือนะครับเนาะ ระบาดที่ไหนครับคลิป stream ลงจุดใด คลิป stream ลงจุดใดจุดเดียวกดรูปโปรไฟล์เข้าไปตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่ด้านในนะครับ อันนั้นก็คือ ให้เขาโพสต์ภาพนิ่งครับโพสต์ภาพโพสต์คลิป จุดใดเป็นจุดใดแน่ถ้าพี่น้องโพสต์คลิป จุดใดเป็นจุดใดแน่ถ้าพี่น้องโพสต์ กับ จุดเดียวนะครับก็คือช่องคุณคิดอะไรอยู่ตรงเข้าไป รูปโปรไฟล์เข้าไปในโปรไฟล์นะครับ ช่องคุณคิดอะไรอยู่อยู่เหนือคนอื่นยังเอาคลิปสั้นเร็วไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่พี่น้องเอาไหมนะครับ คลิปสั้นเร็วก็คือลงที่ว่ามีคำว่าสร้างคลิปเร็วหรือว่า เร็วนั่นแหละครับคือเจอกันใหม่ ขอบคุณสวัสดี ครับผม อยู่เหนือถ่ายทอดสดมันจะมีช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับ นั่นแหละครับคลิป on demand 3-5 นาทีขึ้นไปพี่น้องลงในจุด เดียวตรงนั้น นั่นแหละครับพี่น้องกดสั่งอยู่เมืองคลิปเร็ว จุดที่3ครับก็คืออยู่เข้าไปตรง ถ้วยแห่งความสำเร็จ ถ้วยเครื่องมันจะมีเขียนคำว่าเร็ว แป้นใหญ่ๆสี ม่วงอ่อนชมพูเข้ม นั่นแหละครับพี่น้องกดตรงนั้นมันจะมีกล่องของเรียวโปรไฟล์นะครับเนาะแล้วก็หน้า Facebook หลักคือโพสต์ภาพนิ่ง นี่แหละครับก็คือจุดต่างๆที่ เราต้องเข้าใจต้องศึกษาวิธีกดรูปโปรไฟล์เข้าไปตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่ด้านในนะครับ อันนั้นก็คือ ให้เขาโพสต์ภาพนิ่งครับโพสต์ภาพนิ่งนั่นเองครับ คลิปสั้นเร็ว ไปลงจุดใด หลายท่านหลายคนครับยังเอาคลิปสั้นเร็วเวลาบ่ถึงนาทีก็คือของเร็วในการสั่งได้ทุกที่ที่มีคำว่าเร็ว นะครับแต่ว่าช่องคุณคิดอะไรอยู่คือจุดเดียว ช่องคุณคิดอะไรอยู่ของ stream นั่นเองครับในโปรเจอกันใหม่ ขอบคุณสวัสดี ครับผม ใจมันจะเป็นการคล้ายๆว่า เปิดค่าการมองเห็นเฮาโพสต์คลิปเร็วนั่นเอง นะครับแล้วก็จุดสำคัญที่เฮาต้องจะโพสต์คลิปเร็วก็คือตรง หลายคนก็เลือกที่จะไปโพสต์ที่ช่องคุณคิดอะไรอยู่ในโปรไฟล์นั่นเอง ครับพี่น้องบ่ถูกที่แล้วครับบ่ถูกจุด นั่นนะครับการที่โพสต์บ่ถูกโพสต์คลิปให้ถูกที่ถูกเวลานั่นเองครับ AI เขาคอยจะนำส่งถ้าผิดที่ ผิดเวลาบ่ถูกที่ถูกทางแน่นอนครับสั่งความเข้าใจนะครับหลายท่านเลย ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับมันจะมีคำว่าคลิปรีวกับถ่ายทอดสดสั่งได้ทุกที่ที่มีคำว่ารีว นะครับแต่ว่าช่องคุณคิดอะไรอยู่คือจุดเดียว ช่องคุณคิดอะไรอยู่ของ stream นั่นเองครับในถ้วยแห่งความสำเร็จ 1K 2K 3K การ challenge คลิปเร็วนั่นไป นำกันครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพราะว่าเป็น แนวทาง หรือว่าไปแบ่งปันเพื่อนหรือผู้ติดตามเฮาที่ยังบ่ทันฝ่ายเฮาอยู่นำกันแต่ว่า ไปปรากฏ ในช่องที่เขาแยกพบเจอกันใหม่ ขอบคุณสวัสดี ครับผม พบเจอกันใหม่ ขอบคุณสวัสดี ครับผม ครับก็คือ ไอ้จุดต่างๆที่เฮา ต้อง ไปคนละทางเลยครับ การโพสต์คลิปสั้นเร็ว พี่น้องบ่ต้องไปโพสต์ใส่ช่องคุณคิดอะไรอยู่ นะครับก็คือมีนิ่งเท่านั้นนะครับอยู่ข้างนอก หน้า Facebook หลักแล้วก็หลังจากโพสต์แล้วบ่ต้องไปสร้างเป็น ให้ไลฟ์คลิปเร็ว นะครับเพราะว่าส่วนมากอยู่ หน้า Facebook หลักนั่นเองครับที่เฮายังบ่ทันได้ ใจมันจะเป็นการคล้ายๆว่า เปิดค่าการมองเห็นเฮาโพสต์คลิปเร็วนั่นเอง นะครับแล้วก็จุดสำคัญที่เฮาต้องจะโพสต์คลิปเร็วก็คือตรง โพสต์ภาพนิ่งหน้า Facebook หลักช่องคุณคิดอะไรอยู่ และบาดที่นี่ครับคลิปสั้นเร็วจุดได้แน่ก็คือ มันจะไม่อยู่หน้า Facebook หลักครับพี่น้องก็คือ อยู่เหนือถ่ายทอดสดมันจะมีช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับ นั่นแหละครับคลิป on demand 3-5 นาทีขึ้นไปพี่น้องลงในจุด เดียวตรงนั้น นั่นแหละครับพี่น้องกดสั่งอยู่หมองคลิปเร็ว จุดที่3ครับก็คืออยู่เข้าไปตรง ถ้วยแห่งความสำเร็จหมองถ้วยเครื่องจุดบางจุดครับ ที่จะเฮาจะไปโพสต์ คลิปนะครับว่า คลิปต่างๆเขาจะไปโพสต์อยู่จุด เวลาเขากับประมาณ บ่ประมาณแล้วครับเวลาเขาตั้งแต่3วินาทีถึง90วินาที นั่นเองครับ หลายท่านอยู่เหนือถ่ายทอดสดมันจะมีช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับ นั่นแหละครับคลิป on demand 3-5 นาทีขึ้นไปพี่น้องลงในจุด เดียวตรงนั้น นั่นแหละได้อยู่ อยู่หน้า Facebook หลักนั่นเองครับ ที่เฮายังบ่ทันได้ อยู่เหนือถ่ายทอดสดมันจะมีช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับ นั่นแหละครับคลิปออนนิมาน 3-5 นาทีขึ้นไปพี่น้องลงในจุด เดียวทั้งนั้น นั่นแหละเองครับอันนี้พี่น้องเข้าใจนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆยังงงๆอยู่ครับ ครับคลิปนี้ก็คือจังจะพอดีกับ เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะไป นำกันครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพราะว่าเป็น แนวทาง หรือว่าไปแบ่งปันเพื่อนหรือผู้ติดตามเฮาที่ยังบ่ทันพบเจอกันใหม่ ขอบคุณสวัสดี ครับผม โพสต์ ภาพนิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับภาพนิ่งนี่พี่น้องสังเกตมันจะมีช่องคุณคิดอะไรอยู่ ที่2จุดก็คือช่องคุณคิดอะไรโพสต์ภาพนิ่ง